Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามสาระดีๆจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเนี่ยทางช่องทางไหนสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องของการเล่นแชร์นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะคุ้นเคยแล้วก็อาจจะได้เคยมีโอกาสที่จะเล่นแชร์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนักนะครับการเล่นแชร์ก็เป็นกิจกรรมในทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งแหละครับที่ว่านำคนที่มีสตุ้งสตางค์มีเงินเข้ามาทำให้เกิดการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนเอาเงินไปใช้ก่อนแล้วก็มีการให้ผลประโยชน์ตอบแทนมานะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราจะพบเห็นหรือเคยได้ยินข่าวคราวอยู่บ้างเป็นระยะระยะนะครับว่าพอเล่นแชร์ไปแล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรียกว่าวงแชร์ก็เกิดล้มขึ้นมานะครับ แต่สำหรับปัญหาในเชิงของกฎหมาย ที่เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นสาระสำคัญในตอนนี้นะครับก็คือว่า เวลาที่วงแชร์ล้มแล้วเนี่ยแล้วลูกวงต้องมีการเรียกเงินคืนเงินส่วนที่เรียกเงินคืนมันจะมีอยู่ก้อนหนึ่งที่เป็นผลประโยชน์ตอบแทนที่ลูกวงแชร์รายอื่นนะครับประมูลแชร์หรือเปียร์แชร์ได้แล้วก็เสนอจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนมาเนี่ยไอ้เงินส่วนนี้นะครับเวลาเรียกเงินจะสามารถคิดดอกเบี้ย ในเงินก้อนนี้ได้หรือไม่หรือว่าจะถือเป็นการคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยที่อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องห้ามตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญในเชิงของกฎหมายที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราว ที่สมมุติขึ้นแล้วกันนะครับในเป็นกรณีศึกษาในตอนนี้นะครับก็สมมุติว่ามีในหนึ่งนะครับก็เป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการจัดการเป็นในวงแชร์ขึ้นมาก็ชักชวน เพื่อนฝูงนะครับคนรู้จักเข้ามาเนี่ย ก็มีใน1ใน2แล้วก็คนอื่นเนี่ยรวมแล้วประมาณสัก15คนแล้วกันนะครับก็มาร่วมเล่นแชร์ด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วของแบบนี้นะครับก็คงจะไม่ใช่เรื่องของคนแปลกหน้าที่จะมาเล่นแชร์กันเพราะมันต้องมีความเชื่อถือไว้วางใจกันพอสมควรนะครับก็โดย ในกติกาของวงแชร์วงนี้นะครับก็คือว่าในแต่ละงวดหรือแต่ละเดือนเนี่ย ลูกวงแชร์แต่ละคนก็จะต้อง จ่ายเงินเข้ามาในวงแชร์เนี่ยนะครับคนละ 20,000 บาทนะครับแล้วก็ผลัดกันเปียประมูลเสนอผลประโยชน์ตอบแทนอย่างที่ว่านะครับก็ปรากฏว่าหลังจากเริ่มเล่นแชร์กันมาได้สักระยะหนึ่งหลายเดือนนะครับ ก็ปรากฏมีปัญหาขึ้นมานะครับก็มีลูกวงแชร์เนี่ยก็เกิดเบี้ยวไม่ส่งเงินค่าแชร์ตามกำหนดนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วงแชร์ก็ล้มโดยปริยายนะครับพอไม่มีคนจ่ายเงินเข้ามาเนี่ย มันก็เดินต่อไม่ได้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่มาของคดีความเรื่องนี้ที่ใน2กับใน3ที่เป็นลูกวงแชร์ก็มาฟ้องใน1เนี่ยเป็นจำเลย เรียกเงินจากนายหนึ่ง ซึ่งเงินที่เรียกก็มี2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็เป็นเงินค่าแชร์ที่ลงไปในแต่ละเดือนเงินก้อนนี้ก็ตีสักประมาณ 100,000 บาทแล้วกันนะครับแล้วก็มีเงินอีกก้อนหนึ่ง ที่คิดจากเงินผลประโยชน์ตอบแทนที่ลูกวงคนอื่นนะครับเขาเปียร์แชร์แล้วตกลงที่จะให้ผลประโยชน์ตอบแทนมานะครับเงินก้อนนี้ ใน2กับใน3ก็เรียกร้องว่าตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะรับอีก ก็ตีซะว่าคนละ 10,000 บาทแล้วกันนะครับก็รวมเป็น 110,000 บาทนะครับคราวนี้ในส่วนของการเล่นแชร์นะครับสำหรับท่านที่คุ้นเคยหรือว่าเคย เล่นกันเป็นประจำหรือว่ามีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักนะครับในเรื่องของการเล่นแชร์เนี่ย ก็คงจะบอกได้ว่าเรื่องของการเล่นแชร์นะครับก็ถือเป็นสัญญาประเภทหนึ่งนะครับที่มีผลในทางกฎหมายนะครับโดยข้อตกลงของสัญญาประเภทนี้นะครับก็อาจจะสรุปได้สั้นๆนะครับประมาณว่า ก็นายวงแชร์เนี่ยก็เป็นคนที่ มีหน้าที่ในการจัดการเรื่องราวต่างๆในของวงแชร์ที่จะไปเรียกเก็บเงินจากบรรดาลูกแชร์ที่ สัญญาเข้ามาเป็นลูกวงแล้วก็ตกลงที่จะให้ผลประโยชน์ตอบแทนที่เป็นการเปียร์แชร์อย่างที่ว่านะครับเพื่อเอาไปเงินที่ว่าเนี่ยไปให้คนอื่นที่ประมูลหรือเปียร์แชร์ได้ในแต่ละงวดไปนะครับถามว่าประโยชน์ตอบแทนที่นายวงแชร์จะได้นะครับหลักๆก็คือว่าตามปกติของการ เล่นแชร์กันนะครับในวงแชร์ก็จะได้เงิน ที่ลูกวงแชร์เอามาวางไว้เนี่ยไปใช้ก่อนเป็นคนแรกโดยที่อาจจะไม่ต้องเสีย ผลประโยชน์ตอบแทนไม่มีต้องเปียหรือประมูลอะไรไปก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจที่นายวงแชร์เขาก็จะได้ไปนะครับส่วนลูกวงก็จะได้ เงินไปใช้นะครับถ้าเกิดตัวเองเนี่ยเปียแชร์หรือประมูลได้นะครับส่วนคนที่มันยังไม่ได้ประมูลหรือไม่ได้เปียไปเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับตัวผลประโยชน์ตอบแทนที่ลูกวงคนอื่นเนี่ยเขาประมูลหรือว่าเสนอมาในแต่ละงวดนะครับแต่พอเป็นสัญญาประเภทหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนมี หน้าที่มีหนี้ต่อกันนะครับมีทั้งสิทธิ์แล้วก็หน้าที่หรือว่าหนี้ประการหนึ่ง ที่สำคัญของนายวงแชร์ก็คือว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็วงแชร์ล้มนะครับ นายวงแชร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่มี หน้าที่หรือมีหนี้นะครับที่ต้องรับผิดในการชดใช้เงิน คืนให้กับบรรดาลูกวงแชร์ที่เอาเงินเข้ามาร่วมเล่นในวงแชร์วงนั้นๆนะครับอันนี้คือหนี้หรือหน้าที่ที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของนายหนึ่งนะครับที่ถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีนี้เนื่องจากเราก็บอกไปแล้วนะครับว่าในหนึ่งเนี่ย ก็เป็นนายวงแชร์นะครับเพราะฉะนั้นพอวงแชร์มันเกิดล้มไปนะครับ ในเบื้องต้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรที่ว่าตัวในหนึ่งเองเนี่ย ก็คงจะมีหน้าที่หรือมีหนี้ที่ต้องชดใช้เงินคืนให้กับ บรรดาลูกวงซึ่งก็คือใน2กับใน3ที่มาเป็นโจทก์ฟ้องในคดีนี้นะครับสำหรับ เงินที่จะเรียกร้องคืนนะครับในส่วนของเงิน ที่ลงมาในแต่ละงวดคิดเป็นเงิน 100,000 บาทอันนั้นก็ไม่มีปัญหาถูกไหมฮะก็เป็นเหมือนเงินต้นอะไรอยู่แล้วนะครับส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญใน คดีเรื่องนี้ก็คือส่วนของไอ้เงินผลประโยชน์ตอบแทน 10,000 บาท ที่จริงๆแล้วเป็นเงินก้อนที่บรรดาลูกวงแชร์คนอื่นเนี่ยเขาเปียร์แชร์ได้หรือประมูลเสนอผลประโยชน์ จะให้ในแต่ละงวดนะครับก็คิดสระตะแล้วเนี่ยก็เป็นเงินอีกก้อนหนึ่ง 10,000 บาทนะครับปัญหาที่มันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ เนื่องจากถ้าเกิดเป็นหนี้ปกติแล้วนะครับอย่างเช่นหนี้เงินกู้หรือหนี้เงินอื่นๆเนี่ยมันก็มีเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยถูกไหมครับ ในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยปกติแล้วกฎหมายเขาไม่ให้คิดดอกเบี้ยซ้อนไปกับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ยกเว้นว่าจะเป็นกรณีของดอกเบี้ยทบต้นในสัญญาบางประเภทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการกู้ยืมทั่วไปเป็นหนี้ทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาคิดดอกเบี้ยซ้อนในเงินจำนวนนี้นะครับ อันนี้คือเป็นประเด็นในเชิงของข้อกฎหมายที่สำคัญในคดีเรื่องนี้นะครับงั้นปัญหาก็คือว่าการที่นาย2กับนาย3เนี่ย มาเรียกร้องดอกเบี้ยซึ่งในขณะที่ฟ้องนะครับก็คิดเป็นอัตรา 107.5 คืออัตราดอกเบี้ยผิดนัดนะครับไปบนยอดเงิน 10,000 บาทที่เป็นเงินผลประโยชน์ตอบแทนที่ว่านะครับ จะถือว่าการคิดดอกเบี้ยตรงนี้เป็นการคิด ดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับแต่คราวนี้พอเรามาดู ลักษณะ ของเงินผลประโยชน์ตอบแทนที่ว่านะครับจริงๆแล้วท่านจะเห็นได้ว่าจำนวนเงินผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยนะครับไม่ได้การคิดที่มีอัตราแน่นอนถูกไหมครับ แล้วเป็นเงินที่จำนวนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ในแต่ละงวด ขึ้นอยู่กับลูกวงแชร์ที่เขาประมูลได้ หรือเปียได้ว่าเขาจะเสนอให้ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้นะครับมันถึงแสดงให้เห็นว่า ไอ้เงินผล ประโยชน์ตอบแทนที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ดอกเบี้ยแต่เป็นเรื่องของเงินที่เขาตกลงจะให้กันตามสัญญาเล่นแชร์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่ถือว่าเป็นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเป็นเงินก้อนหนึ่งที่มีการตกลงว่าจะชำระหรือชดใช้กันในสัญญาเล่นแชร์เนี่ยนะครับ เวลาที่มีการ ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็เรียกร้องให้ชำระหนี้เนี่ย ตัวคนที่เป็นลูกวงแชร์ ที่มีสิทธิ์จะเรียกร้องเนี่ยนะครับก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะคิดดอกเบี้ย ในอัตราผิดนัดนะครับ ไปจากยอดเงินของ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ว่าโดยไม่ถือเป็นการต้องห้ามตามกฎหมายว่าเป็นการคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยนะครับงั้นโดยสรุปนะครับก็คือก็คงมองได้ง่ายๆนะครับว่าเวลาที่เล่นแชร์กันแล้ว แล้วถ้าเกิดแชร์มีปัญหาขึ้นมานะครับลูกวงแชร์ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินคืนจากคนที่เป็นในวงแชร์นะครับที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการชดใช้กับลูกวงแชร์ ซึ่งเงินที่ต้องชดใช้ ก็ทั้งเงินต้นที่มีการลงไปใน การเล่นแชร์แต่ละงวดหรือแต่ละเดือนเนี่ยนะครับแล้วผลประโยชน์ตอบแทน ที่บรรดาลูกวงแชร์คนอื่นที่เขาเปียได้เนี่ยเสนอจะชดใช้ด้วยนะครับ โดยยอดเงินที่เป็นหนี้ทั้งสองก้อนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคิดดอกเบี้ย ไปจากหนี้ทั้งสองก้อนนี้ด้วยโดยไม่ต้องห้ามตามกฎหมายที่จะถือเป็นการคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยนะครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับสาระจากคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการศึกษา ข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6573/2562 นะครับ อย่าลืมอีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับอย่าลืมมาพบกับ รายการฎีกา InTrend กันใหม่นะครับในตอนหน้าสำหรับในตอนนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
Preview. Preview.